โอเคครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ผมเอง Windows สิบ Channel วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเอ่อ Minecraft นะครับ เห็นได้ว่าทุกคนเริ่มรู้สึกว่า เอ่อทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเล่นมา Minecraft เยอะแล้วนะครับ ใช่ครับผมเล่น Minecraft เยอะ เพราะว่าเกม Minecraft อ่ะ คือมันมีอะไรอัปเดตเยอะไงเลย มันมีหลาย mod อะนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเอาอันอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกคืออะไรดีเนาะเอา Siren Head ดีกว่า บุ๊บ เฮ้ยตัวไม่มา หัวแหละ โอ้โอ้โอ้เสียงดังเสียงดัง อู้อู้แมนอู้แมน เอาช่องมันเสียงติดลิขสิทธิ์เป็นหนึ่งบิดอ่ะ ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน อ่ะแบบนี้ อ่ะลอง villager ดู village village villager เอ็นอสีเขียว โอ้เธอเรียกว่ามีคนเล่น อุ้ย โอเค villager อู้ยังไง villager มันก็ตายหมดอ่ะ มาลองพิมพ์คำว่าอ่า คิว เอ้ยกดไม่ได้ คิว เออเสียง เออ ตายนะครับ อุ้ย สตัน เสียงไม่รู้ อ่ะ มาดูตัวต่อไปเลย Siren Head Boss โอเคเสียง เออเราอยู่ประมาณเออตรง เออให้ Siren Head มาตรงนี้ดีกัน อู้ ตัวใหญ่นะครับ อู้ โอ้โหยังไงมันก็ตายนะครับ อ่ะเราลองกดคิวดู โอ้ ปิดก่อนเออ อันเดิมนะ มาดูกันมามาดูกันมากัน เอ่อ อันสุดท้าย you need to listen เอ่อ บลาบลาบลาวะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ตายเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ายังไม่ถึง โอ้ต้องเปลี่ยน อุ้ยเสียง เครียทีฟ ล็อก เอ้ย โอ้เสียนะฮะ ต้องรีบคิวมาแล้ว นะ คิว อุ้ย แหลกอะ อี อือ ตายโอ้โห การ์ตูนแคทพันช์อืม อุ้ยอะไรเนี่ยพันรัวรัวนะครับ ผมตาย กี้มันอยู่ไหนเมื่อกี้มันอยู่นี่ อุ้ย คอหายหมดเลยค่ะท่านผู้ชม การ์ตูนแคทโคตรโหด โอ้โหลองใหม่ได้ไหม การ์ตูนแคท สามสองหนึ่งไป อุ้ยโดน อุ้ยเสียง มันไม่โดนไม่โดน ดี ดีที่มันอยู่เลวีน เราวิเลจเจอดู เออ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  ใครปรับโหมด อู้โอ้ โอ้ why not โอเพลงนะ อุ้ย เฮ้ยสตีฟลองดูในดิวแอดดอนสิ อ้า แลก อุ้ยเสียง เสียงการ์ตูนแคทโอ้โอ้ยโคตรแหลกเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ อันหนึ่งครับผู้ชมเดี๋ยวผมขอ กด อย่านะครับท่านผู้ชม เออ ตายด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะ อุ้ย เข้าแชททำไมเนี่ย โอ้การ์ตูน แคทพันอะไรก็ไม่รู้ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อืม เอาซะเละเลย ดีแล้วที่อยู่เลวีน อ่ะเปิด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 ให้มันโลกกว้างขึ้น นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ โอ้ มัน drop อะไรไหมไหม ไม่ drop อะไรเลย โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมขอจะตัด โอเคครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สคริปต์นี้ขอลาไปก่อนนะ เสียงผมบ้าไปแล้วนะครับ อืม ลิงก์โหลด mod ก็มาที่ลงสอนลง mod นะครับผมจะโหลดให้นะครับ โอเค บ๊ายบาย มา มั่ว วิว